สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันย์และลัคนากันย์ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกุมกับดาวเสาร์นะครับ ในราศีธนูเป็นคู่เปลี่ยนแปลง โคจรเดินหน้าแล้วนะครับ ในราศีธนู ซึ่งจะโคจรในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับดาวเสาร์ ส่วนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห่างกันประมาณ ห้า วันนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เนาะ ก็เป็นลักษณะที่เริ่มดีขึ้นละ เริ่มไปสู่สิ่งต่างๆที่พัฒนาในชีวิตของเราเพิ่มเติม เนื่องจากดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเองนะครับ สามารถติดตามฟังรับฟังได้นะครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้นะครับ ด้วยการสังเกตจากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปครับ เรามาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมกันเลยนะครับ ในดาวทั้งสองดวงกุมกันในราศีธนูภพพันธุของคุณนะครับ ของคนราศีกันย์ พันธุจะหมายถึงนะครับ รากฐานของชีวิตหมายถึงอสังหาต่างๆ บ้านรถที่ดินนะครับ ก็เป็นลักษณะของการก่อร่างสร้างตัวที่ดี เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพปุตตะนะครับ มากุมกับดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรในภพพันธุอยู่แล้วนะครับ ก็หมายถึงปุตตะพันธุนะครับ ปุตตะหมายถึงความพึงพอใจภาวะอารมณ์ต่างๆนะครับ การดื่มฉลองการยินดีปรีดาหรือเป็นลักษณะของอะไรที่มันใหม่ๆ และการลงทุนอีกด้วยนะครับ บุตรหลานบริวารก็จะได้เยอะหน่อย ก็จะเป็นลักษณะที่ปุตตะพันธุเนี่ยหมายถึงเป็นดาวคู่ด้วยเนาะ มาจากเรือนคู่เนาะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็กลายเป็นว่าคู่จะมั่นคงนะครับ ครอบครัวจะมั่นคง ก็กลายเป็นว่าจะปลูกหลักปักฐานลงฐานได้อย่างมั่นคงนะครับ จากนี้ไป ก็ดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ครองก็หมายความว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะครับ คนราศีกันย์จะได้เจอเนื้อคู่ คนราศีกันย์ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะในครั้งนี้ แต่อยู่แค่สองเดือนนะ ก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมังกร แต่ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เดินหน้าเข้าสู่มังกร แต่ตอนนี้เรามาฟังกันก่อนว่า อาจะได้เจอเนื้อคู่ จะได้เจอแฟนนะครับ ใครโสดจะได้เจอเนื้อคู่ ใครที่ได้เนื้อคู่แล้วหรือมีคู่แล้วก็จะได้แต่งงานนะครับ เพราะว่าพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัว แปลว่าลงหลักปักฐานน่ะนะครับ ก็กลายเป็นว่าได้ครอบครัวนะครับ ได้การแต่งงาน แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ใครที่แต่งงานแล้วจะได้ลูก เป็นสเต็ปเลย โสดจะได้คู่ มีคู่แล้วจะได้แต่งงาน แต่งงานแล้วจะมีลูกนะครับ ก็เป็น step step แล้วก็แบบคือเขาเรียกว่าครบพร้อมบริบูรณ์เลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าได้อุดมเกณฑ์นะครับ ก็เป็นลักษณะที่ดีมาก เป็นลักษณะที่แบบว่าอืม การที่จะปลุกหลักปักฐานมั่นคงของตัวเราด้วยนะครับ บางคนเนี่ยจะได้ดีจากคู่ครองก็มีหมายความว่า อพอแต่งงานปุ๊บ ก็จะมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ตั้งตัวได้ง่ายคือมันจะเป็นลักษณะที่ มีการดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับหมายถึงว่า บางคนเนี่ยต้องมีคู่ก่อนถึงจะสามารถตั้งตัวได้นะครับคือใครที่ยังไม่คู่ไม่มีคู่ก็ยังไม่สามารถตั้งตัวได้สักที กุญแจสำคัญ keyword สำคัญของชีวิตเราคือมีคู่ก่อนแล้วถึงจะตั้งตัวได้สำหรับบางคนนะครับแต่บางคนเนี่ยก็หมายความว่ามีเงินละ ต่อไปคู่ก็จะดึงดูดมาคือไม่มีแฟนสักทีไม่มีคู่สักทีเมื่อไหร่จะมีก็หมายความว่าพอเรามีหลักทรัพย์มีอะไรมั่นคงแล้วเนี่ยมันจะดึงดูดคู่เข้ามากลายเป็นว่าเราครบพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์นั่นแหละนะครับ คนราศีกันจะเป็นลักษณะนี้เนาะในตอนนี้ ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆในราศีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมันมากลุ่มกันจะเป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เสาเล็งราหูเนี่ย ด้วยนะครับแต่ราหูย้ายแล้วแหละนะครับก็ เล็งมาปีหนึ่งเนี่ยใครที่ทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรับผลที่ดีซึ่งผมบอกว่าจะได้บ้านรถที่ดินน่ะนั่นแหละนะครับอสังหาต่างๆซึ่งจะไปเกี่ยวพันอะไรประมาณนี้ก็กลายเป็นว่า นอกจากจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วยังได้หลักทรัพย์อีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีกันน่ะดีเวอร์นะครับดีเวอร์ดีวังเลยอ่ะเป็นลักษณะที่ เออเรา แข็งแกร่งขึ้นในระดับหนึ่งนะครับคือพูดง่ายว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดก็ว่าได้ของชีวิตนะครับก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็รีบ หาเหตุเพื่อให้มันได้ผลนะครับอันนี้คือผลของมันว่าเราจะเกิดความมั่นคงแต่เราต้องทำเหตุก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมว่า คนทุกคนน่ะมีการกระทำที่ต่างกัน มีความคิดที่ต่างกันมี ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนทุกคนจะได้เหมือนกันหมดอย่างเช่นคนบางคนเนี่ยมีเงินอยู่ล้านหนึ่ง เงินเก็บนะครับก็เอาไปดาวบ้านซื้อบ้านอย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่าโอ้ฉัน มีฐานะหมายถึงว่าสร้างหลักสร้างฐานฐานะได้แล้วล้านหนึ่งจากคือบ้านเอาไปซื้อ อ่าเอาไปดาวอะไรประมาณเนี้ยนะครับได้ได้บ้านมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค ก็ก็สร้างหลักสร้างฐานได้แต่บางคนบอกว่าโหอยากปลูกบ้านทั้งทีเอาห้าล้านเอาสิบล้านอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ามันก็ยังไม่ได้ถูกไหมก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนั้นเนี่ยยังไม่มีหลักฐาน แต่ว่ามันจะมีได้ในอนาคตเห็นไหม คนของอ่าคนแต่ละคนเนี่ยมันมองอะไรไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ คนบางคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า ตั้งตัวได้ในตอนช่วงนี้ก็ได้นะครับเป็นลักษณะที่แบบ เราจะได้แค่เงินก้อนแต่แต่อย่างน้อยมันก็ยังได้เงินก้อนนะพูดง่ายๆนะครับก็เป็นแบบว่าเป็นก้อนที่ใหญ่พอสมควรที่ดีขึ้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะ พัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะครับอย่างน้อยก็ได้เงินก้อนถึงจะไม่ได้ถึงกับแบบตั้งตัวได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าเมื่อ ดาวทั้งสองดวงนี้เดินเข้าสู่มังกรก็จะดีขึ้นอีกประเภทหนึ่งมันจะยังได้ความหมายเหมือนเดิมแต่ มันจะต่างกันตรงนิดนึงตรงที่ว่าพฤหัสเนี่ยจะอ่อนกำลังลงเป็นนิดนะครับนิดหมายถึงอ่อนกำลังลงก็กลายเป็นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันเราเนี่ย หมายถึงว่าสองเดือนที่พูดถึงเนี่ยคือผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือจะคอยเกื้อหนุนจะคอยผลักดันและรวมคู่ด้วย แต่พอเดินเข้ามังกรปุ๊บในภพปุตตะเนี่ยปุตตะจะแข็งเกินแข็งหมายความว่าตัวเราเองอ่ะจะต้องทำด้วยตัวเองมากกว่าแล้วคนอื่นจะอยู่ซับหลัง support เราข้างหลังเขาจะไม่มีบทบาทในการที่แบบว่า ดันหลังเราจนสำเร็จได้แต่เขาแค่ช่วยเหลือได้บ้างแต่ตัวเราเองต้องช่วยเหลือตัวเองมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยต้องเหนื่อยมากกว่า ต้องอุตสาหะมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยเมื่อตอนอยู่ราศีธนูจะดีกว่าราศีมังกรนะครับเพราะว่าดาวเสาร์แปลว่าแบกภาระเราต้องแบกภาระตรงนั้นด้วยตัวเองมันถึงจะเข้มแข็งขึ้น แต่ว่าพฤหัสบดีมันมี keyword อยู่ตรงที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับเจ้านาย หัวหน้าอะไรพวกนี้จะสามารถช่วยเหลือเราจะดันหลังเราได้แต่พอเวลาเข้าสู่มังกรเนี่ย เราต้องเป็นหัวหลัก ให้คนอื่นนั้น อ คอย ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นลักษณะนั้นคือเราต้องพึ่งตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้เหนื่อยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ความหมายยังได้เหมือนเดิมนะก็คือความมั่นคงยังเกิดขึ้นได้อยู่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ คู่ครองเนี่ยก็ยังส่งเสริมได้อยู่แต่ ไม่ได้มากอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องเข้าใจตรงจุดๆนี้ อ่าสองเดือนที่พูดถึงเนี่ยคือดีที่สุด แล้วนะครับแล้วก็ ยังมีผลดีต่อไปอีกหนึ่งปีหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมังกรนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าภพอริเนาะในปีที่สองที่จะมาถึงนั่นเองนะครับก็รีบ ทำรีบเสพตรงจุดเนี้ยรีบคว้านะครับให้ได้มากที่สุดในช่วง สองเดือนนี้กับบวกอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับก็จะเป็นจุดที่ยังดีอยู่ของสำหรับราศีกันก็จะมีปัญหาในปีที่สองก็คือภพอริแล้วต่อจากนั้นก็จะมาเล็งลัคนาในปีที่สามก็ถือว่าดีอีกนะครับ ในจุดๆนี้ก็ถือว่า มันจะเสียไปหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับในปีที่สองอะไรประมาณนี้อย่าไปฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมในช่วงนั้นเอานะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับในตอนนี้รีบทำนะครับให้มากที่สุดรีบโกยอย่าเพิ่ง เออเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วอยากพักบ้างอย่าเพิ่งพักตอนนี้เนาะรีบก่อนในปี หนึ่งในจุดๆเนี้ยรีบทำก่อนนะครับแล้วค่อยไปพักเอาปีที่สองก็ได้เพราะว่ามันมีปัญหาเราก็อยู่เฉยๆดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวดิ้นไปมันก็เจ็บตัวได้ในปีที่สอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อปีแรกมันส่งผลที่ดีอยู่เราก็ยังต้องทำต่อไปอะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งพักนั่นเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำให้ถูกกับ จังหวะและเวลา จังหวะและเวลาให้ปุ๊บเหมือนน้ำขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปกระเสือกกระสนวิ่งลงไปเอาน้ำลึกๆหรือ วิ่งไปไกลๆเพื่อไปตักน้ำถูกไหมครับแต่น้ำมันมาถึงตัวเราเลยเราก็สามารถตักได้ทันทีมันก็ง่ายกว่าไหมอะไรแบบนี้นะครับเราจึงต้องรู้จังหวะและเวลา หรือเขาเรียกว่าการเวลา โหราศาสตร์คือการเวลาที่บ่งบอกอนาคตแล้วว่า น้ำจะขึ้นตอนไหนให้เรารีบไปตักตอนนั้นจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าทำถูกที่ถูกเวลาแล้วคุณจะได้ผลที่เร็ว คนบางคนเนี่ย ทำผิดที่ผิดเวลาจึงไม่สามารถสำเร็จได้สักทีคนหลายคนก็ยังบอกอยู่นะครับว่า ไม่เห็นดีเลย ผ่านมาแล้วสิบปียังอยู่เหมือนเดิมก็เพราะอะไรเพราะว่าคุณทำผิดที่และผิดเวลาคุณวิ่งลงไปตักน้ำที่ใกล้ไกลแต่คนอื่นเขาตักเอาง่ายๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันผิดที่ผิดการนั่นเองนะครับทำให้ถูกที่ถูกการแล้วคุณก็จะได้รับผลที่ดีง่ายกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้อให้เราแล้วมันเป็นเหตุเป็นผล ที่มาที่ไปที่ชัดเจนที่ไม่ได้เป็นไสยศาสตร์ไม่ได้แบบว่าเออพูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ทุกอย่างมันมีผล ที่สนับสนุนส่งเสริมอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีสติให้มากในการดำเนินชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นคนโชคดีได้ตลอดกาลนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวเป็นดาวพุธดาวแห่งสตินั่นเองก็ถือว่าดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองแล้วล่ะนะครับก็อย่าลืมขาดสติก็อย่าขาดสติก็แล้วกันนะครับให้มีสติเข้าไว้แล้วคุณก็จะเหนือ กว่าคนราศีอื่นๆยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ